นั่นเด้ดอกไม้
มัน โดนเรียก
สาธุสาธุสาธุ
ต้องโดน
เอออะ นิมนต์ปู่ตา ปู่พุ่มปู่ปู่คุ้มปู่คือพระค้าวเลขคือเก้าเก้าแปด เออสักการะบูชาเธอไผ่เธอว่าทุกพระองค์ขอนิมนต์ขออัญเชิญองค์ปู่ตามาเจรจาพาคือรวย วันนี้วันที่สี่เหมือนมือเหมือนเว้มเออข้าปู่ตาบ่เว้ากับเหงาเด้ออีพอว่าค่ะเฮ็ดจังได้คือได้ฟังเสียงอีพอเสียงหวานหวานแววแววเสียงแก้วแก้วมาเร็วอีพอเอ้ย เออมวนหลายเนาะผู้อื่นเขาร่ำคือมวนแต่ผู้ตาร่ำเป็นยังคือเสียงไหลว่าค่ะอืม หาแม่คู่ร่ำคือเสียงมวนหาปู่ตาร่ำคือร่ำบ่มวนเขาว่าจะคือนะ มันคนละเสียงไหมอีนั่นน่ะเนาะ ร้องให้พ่อว่าคือหนักหน่อยรู้คือว่าไงวะ หนักหน่อยว่าเป็นว่าว่ารู้ ว่าจังไดอืมเขาว่าจังไดแม่คู่ร่ำว่าจังไดคือเด็กว่าจังได
เพลงเพลงอะไรครับ
ว่าจังไดเนาะคือกันเดี๋ยวคือว่าออกอีหยังว่อนปูขอหวยว่าจังไดอยู่
วัดปู่ของหวยติปู
เออว่าจังไดคือแรกไหม
เป็นว่าได้เอก
ทุกหลาย
ถูกหลายเด้
ทุกหลาย
ทุกละ
เขาว่าจังไดเขาว่าจังไดอืม
ถูกหลายถูกก็มีเสียภา
แม่คู่ว่ามวนเนาะถ้าว่าพ่อกับว่ามันคือกันถ้าว่าอืม
ทุกหลายเด้ทุกบ่มีเสียผ้า
เออเขาว่าจังคือว่าว่าเดี๋ยวพอถือว่าเรื่อง
ครับ <laughs>
เออจะมาข้อกันก่อน ทุกรายเด้ ทุกบ่มือเสียพา ตั้งใจเลย
ครับ
ทุกบ่มือลำพัง พอได้ชมพอได้ชม คือว่าหมวนเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู
ลูกมาขอวอนปู กับทุกเทียนได้ดอกไม้มาขอไหว้ ว่าจังไดเออมาขอไหว้ว่าจังไดเออ
จ้าปู่เรา
ไอ้เบิ่งแยง
มาขอไหว้
ให้เบิ่งแยงพู้น
ให้เบิ่งเงิน ว่าจังไดเออ
ขอกราบไหว้
มาขอไหว้ สาธุเด้อสาธุเด้อว่าจังไดเนาะคือว่าบ่เป็นคือบ่ม่วนเถอะเด้อ สาธุเด้อ
งวด
งวดขึ้นมา ขอให้บอกเก่งเก่ง ขั้นเก่งเก่ง ฉลากกินแบ่งรัฐบาล คือว่าบ่เป็นเถอะเด้อ
ม่วนได้เหรอปู่
ยาวให้ทุกข์ทรมาน ได้หนังพิงเขาหัว ได้หนังพิงเขาหัว
มาเสาหัวนะปู
ว่าบ่คือเถอะเด้อ
คือครับปู่คือแล้วครับ
ว่าพอคือว่าจังคือ แต่ว่าไม่คือคือว่าม่วนเดี๋ยวพอดัดเสียงอีกกันเด้อ
ครับปู่
ได้หนังพิง งอเขาหัวงอเขาหัว โอ้ ว่าจังไดก็ว่าบ่คือว่าเรื่อง มันก็เป็นจังขันอีนั่งหนัก ว่ามาอีนั่งหนักก็บอกคือ เออเสียงคนบ่คือกันเนาะเรื่องบ่ได้เออ
ครับปู่
ทั้งพ่อบ่ดังคือกันเนาะ
ครับ
บางคนละใช่เลยเสียงพ่อกับเสียงไมโครนั่น
ดังคนละอย่างจ้ะปู
เออพ่อผัดวานคือไง บางเงิน อ่างนึกจังบ่เคียงมันทั้งคันบ่จังเคียงอ่างนึกจังบ่เคียงแค่แปรพึ่งอยู่บ่เช้าอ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 ้า
ปู่คือแหล่ม่วนแต่ปู่
พวกเห็นบ่ คนเกิดมาแล้วก็เฒ่า เนื้อก็เหี่ยวหนังก็งามการเวลาเปลี่ยนแปลงคือฟันมือ ก็มามวนแค่ละเรื่อง
ปาดปู่คือแหล่ม่วนแต่เลยปู่
เออพ่อฮัดว่าจะดุนนะว่า
<laughs>
ว่าจังไดกับว่าคือกับคือเอ้ยบ่ได้เป็นกับหมอร้องหมอรำมาเขานั่น เออเป็นผู้หรือเราพ่อแล้วไปรำน้ำเขาว่า ว่าเขาว่าคือจ้างพ่อไปเป็นดารานะเรื่อง
โอ้ยได้ได้ฟังแหล่ปู่แหล่ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วปู่
แต่ว่าเขามาฟังเสียงพ่อร้องแล้วเขาว่าบ่เอาละพ่อว่าขันเท่าซะว่า
ครับ <laughs>
บ่เอาว่าขันบ่ผ่าน ขั้นแม่คู่คือคือได้อยู่เนาะ ขั้นปูตาคือคือบ่ได้หรอกเรื่อง เออแต่ว่ามาเขาก็หนีหมดแล้วอืม
<laughs>
ตังไม่คือเก็บว่าท่านเดี๋ยวเขาถือค้อนใช่อืมเนาะ
ครับปู่
ปูตากับปูตาก็ขี้ร้ายไปกูจ้างกับบ่ฟังว่าสั่นว่า
<laughs>
เออหันเป่าแค่รู้ว่าสั่นหันร่ำบ่เป็นท่าโอ้มาขี้ร้ายเสียงไหลเสียงแรงนะเรื่อง
ครับปู่
ทำพ่อ ทำพ่อเขาเรียกผู้จ้างเนาะบัดได้แค่นักร้องอยู่เรื่อง ขั้นคือไรไรก็จะร้องแล้วลูกเด้อหรือโกงผู้เขาฟังบักเสียเออมู่นั่นเออจะหอนหลายหานั่งมือก็ได้อืมเออหรือโกงเขาทรมานจิตใจผู้เขาฟังมาเรื่อง
ครับปู
เรื่องมู่นั่นละเออขั้นอยาก
ม่วนเสียงเจ้าของหลายปู่
เออขั้นอยากร้องก็ร้องฟังเอานะอืมผู้อื่นเขาฟังบ่ได้อืมเนาะ
ครับปู
เออเข้าใจก็ยืมเด้ออืม
ครับปู
เออเขาถืออดสาฟังเขาก็โอ้รำคาญหลายว่ากันว่าอยากได้แล้วก็เป็นค่าอืม ชวนมากจะเปิดเสียงบอกเสียเออ ต่อมามาเสียงเสียยืมอืมอ๋อมาเปิดค่าต่อมาเสียงผู้ใดบอกปากหวานหวาน อันนั้นก็หอนคักกู ร้องว่ารู้เรื่องเลยเหมือนว่าไปทั่วคือ กักมันอึ้งม้วนก็คือเรื่องหวาน คือตื่นคือไม่คือเมื่อรู้ก็คือว่าลืม แต่ว่าว่าคือคือเอ็ดไป หมอรับเสียงไงถึงมากมันวะ
ครับปู
กับหมอรับเสียงหน่อย
ครับก็มารับสักหน่อย
เอออันนึงนึกเนาะอันนึงไงเนาะอืม
ครับ ครับปู
จะมาฉลองให้ปู่ถือพระเขาเลยคือเก้าเก้าแปดใช่ไหม
ครับปู
บ้านที่สิบเอ็ด ผู้ใดมา บ้านที่สิบเอ็ดผู้นั้นโชคดีโอเคปะ
โอเคครับปู
พ่อจะมืออะไรแก่เป็นคือคือคือแก่เป็นคือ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  พ่อจะแก่นั้น พ่อจะแก่ องค์ปู่เวสสุวรรณ คนรัก จักว่าเรื่องผู้ใดมากพ่อคือแก่ แต่ต้องบูชา องค์รักเท่าไหร่รู้จักไหมเรื่อง
องค์ละเท่าใดครับปู
ผู้ใดมากก็คือบอก
ปูใดมาจังสิบอก
อืมปันคือคืออึนะ
ครับปู
คือเอาเท้าเวสสุวรรณแต่ลูกทึกลูกค้าผู้ใดมากจังคือได้
ปู่ปู่บอกก่อนบ่จ้าสิได้เตรียมไว้
ว่า
จ้า
ให้บอกก่อนด้วยว่า
จ้าสิได้เตรียมไว้
ขั้นพ่อบอกแล้วถือพักกันมาอยู่ว่า
จ้ามาจ้าจะสิได้เตรียมมาเลยจ้ะปู่ ลูกหลานก็สิได้เตรียมมาบูชา
แม่งว่า มันไม่ได้เตรียมงานคือเรื่องเงินบูชาคือคือมันไม่ได้หาบมาหรือ เออเอาแค่ทุ่งถุงทุ่งเผือกกระปัวกระเป๋าได้หรือ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ละ เก้าเกตเก้าเกตแล้วก็เก้าเกตเข้าใจไหม
ครับปู
จ้าปู่
ผู้ใดมาวันคือสิบเอ็ดเด็กเก้าเกตเก้าเกตแล้วก็องค์ละเก้าสิบเกต มือจำนวนจำกัดเข้าใจไหม
ครับปู
มือจำกัดพร้อมแล้วบอกแค่เออ
ครับปู่
เขาจักว่าพอถือปล่อยออกจากองค์
จักองค์ครับปู
ห้ามเกินนะยืม
ครับ
ห้ามเกินร้อยสิบเก้าองค์
ร้อยสิบเก้าองค์
ร้อยสิบเก้าพระองค์ใช้ใช้เอามาเร็วเร็วเอามาเร็วให้เอื้องหนักหน่อยแกงใช้ถุงไหวมันคือเรื่อง
อ๋อยังไง
ใช้หอยหางว่างเออ รู้หันละ มันเกินด้วยอืมอ่ะเอาออกไว้ ร้อยสิบเก้าพระองค์ องค์ละเก้าเกิดผู้ใดมากได้ผู้ใดบ่มากบ่ได้ แค่นั้นนะ เออเอาแค่ถุงงามพอไหวอืม ถุงงามชักไข่เด้อ เออ
เอาว่าบอกกับว่าซัก
มันดำไหมอืมอายคน
อย่าบอกลืมบอกค่ะเดี๋ยวเด้อ
หาผ้าเกลียดเขาว่ามือว่าชื่อคือเอิง ดำปื้อปื้อรู้ไหมอืมว่ามันเสียบอกเสียเออว่าค่ะอืม เออนุ่งแล้วนุ่งอีกเอามาใช้คือเกาถือมาแล้วก็ได้ เออคือกันนะกับถุงงามพออืมงามเข้าใช้กันแง่ว่าหาละอืม ว่าถ้ามันหนอนคือว่าจ๋อเราบอก น้องเออ
ครับปู่
เออมาทางว่าแต่พ่อว่าค่ะอืม เออนั่นแหละเอาแค่ถุงงามไว้เออร้อยสิบเก้าพระองค์ ร้อยสิบเก้าจำไว้ก็ร้อยสิบเก้า เออองค์ละเก้าเกิดเก้าเกิดเข้าใจไหม
เข้าใจครับปู่
อืม ผู้ใดมาเด้อผู้ใดบ่มาหามเด้อ
ครับ
หามชงเด้อยืม
บ่ให้ส่งแม่นบ่ปู่
บ่ให้มาเอาเอง
ครับปู่
ขั้นมาเอาได้ก็จังมามาเอาบ่ได้บ่ต้องมา
ผู้ใด ผู้ใดบ่มาเบิ่งเสียงใหญ่กับเสียงน้อยคือบ่ได้
แม่งบ่ได้เลยเนาะ
ครับปู่
เอาบ่มาสิได้จังได
ครับปู่
เออได้ก็เป็นข้อทันตัวเนาะ
ครับ
เออมาเอากับตีนกับมือก็นึงละพ่อจะเกิดเออ เรื่องคิ้วเขามา ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าพระองค์ ท้าวเวสสุวรรณประทานโชคลาภร้อยสิบเก้าพระองค์ องค์ละ เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดนี่แหละไม่ ห่างกันหรอกเกินเอ้ย
ครับปู่
อืม ให้ไปซื้อมงคล มืองานเฮ็ดตรงผับปลาน้ำเข้าใจบ่
ครับปู่
จ้า
นั่งร่ำกับเฮ็ดน้ำงามได้เฮ็ดถือได้เด้อ เอาผู้หายก็อายแขกนี่
<laughs>
ผู้ใดหนาผู้หายกับพยายามยืม ปากที่แหล่ๆกับท่าแป้งท่าดึกจะเด้อ
อย่าเฮ็ดให้ปู่อายคนแม่นบ่ปู่
ว่าอายคนนั่นแหละลูกหลานผู้หายเนาะ
<laughs>
ตอนรับแขกรับคนหนาบุบบุบว่าน้องหงองผู้ใดคือจะเข่าเนาะ
<laughs>
โอ้น้ำก็บ่อาบเท่าเท่าแล้วเท่าแล้วอืม เออทำมือถือมือว่านยังไงยิ้มแย้มแก้มขายคนไปคนมากแขกไปถ้ามาเพราะมันหนาหูหนาเค็งนะ เออผู้ใดคือจะเข่ามันว่าอะไร
ครับปู่
มันยิ้มก็บ่ไปเรื่องขนาดหูนะ
บ่ไปแล้วปู่
เออบุกจักความไว้ไหมลูกหลานก็ได้เนาะอืมอ้าวรับขันก่อนอืมก็ถือ